สวัสดีครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Miracle Event ในเกม Asleep กับคุณผู้ชมกัน เชิญรับชมได้เลยครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ลุยกันเลยครับผม อันดับแรกมารับ quest ก่อนนะครับ อีเวนต์นี้เหมือนเดิมทุกอย่างครับเพิ่มเติมคือมีการปรับเปลี่ยนภาพทุกอย่างให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เอาปุ่มไหนอ๋อ
จากนั้นกดรับ quest เลยนะครับ ด้านล่างครับเล็งดีๆครับผม ทุกคนลุยกันเลยนะครับ อาก้าไปเคลียร์ตรงกลางหน่อยครับเดี๋ยวผมเก็บของเหมือนเดิม
เป็นตะเกียงนะ
ฝากกุหลาบตรงกลางด้วย รับ quest ก่อนเดี๋ยวลืม ชอบลืมนะครับ โอเค
80%
ปกติตอนที่ซ้อมเล่นกับน้องๆชอบลืม <laughs> มารับ quest ก่อน หากกุหลาบกับ item นะครับ จะมีเครื่องหมายตกใจบอกอยู่นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับ แนะนำให้เล่นกันหลายคนดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวด่านค่อนข้างมืดครับผม อุ๊ยโดนซูม
เฮ้ย ตกใจหมด <laughs>
สะดุ้งเลยกำลังอธิบายอยู่ ผมชิดขอบก่อน
หนูเคลียร์กลางแป๊บ
เดี๋ยวผมลดเสียงนิดนึง
ว่าแล้วทำไมหนูมองไม่เห็น
อุ้ย เอ้า หูดังเกินแป๊บนึง มันมาแบบเงียบๆตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับคุณผู้ชม
เดินรถ
เพราะว่ามันมาแบบเงียบๆนะครับ บางทีมันหยุดเชสตีมแต่มันก็ตามคุณผู้ชมอยู่ ทุกคนฝากตรงกลางด้วยนะครับ เจอกุหลาบเก็บด้วยนะ เลือดลดไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้อาก้าใช้ตะเกียงอะไรครับ
ตะเกียงกุหลาบ
ตะเกียงกุหลาบ อ๋อ
ตะเกียงจะดันแม่
Mother Resident นะครับ ถ้าเป็นถังแก๊สมันเห็นจุดโฟกัสอยู่
อย่าไปเชื่อ
แต่ถ้ากุหลาบต้องสังเกตนิดนึงนะครับ
โอ้ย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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 เจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊เจ๊
จุกได้จุกได้ จุกได้
เจ๊
เดี๋ยวผมเช็คที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ตอนนี้กุหลาบครบแล้วนะครับทุกคน
ไป
กุหลาบครบแล้วครับ
เย้ ไปเลยทางน้ำมัน
ใครก็ได้ลองไปเก็บตรงกลางทีครับ ไม่รู้ว่าได้ถังแก๊สหรือยัง เดี๋ยวผมวิ่งตรงกลางไปก่อน
จะดูเหมือนมันจะเคลียร์แล้ว
อันนี้มีจุดโฟกัสนะครับคุณผู้ชม วิ่งตรงมาจากจุดเริ่มต้นแล้วก็เบี่ยงซ้ายเลย เก็บได้ไหมครับอาก้า
เก็บได้เก็บได้
ไม่ครบครับแก๊สยังไม่ครบครับผม ทุกคนไปช่วยกันหาก่อนนะครับ
เออ
โอเคครับ ครบแล้วครับ ทุกคน ถังแก๊สครบแล้วครับ เดี๋ยวผมจุดโฟกัสก่อน
yes sir
โอเค ตรงไปเลยตรงนี้ เสียงเชสตีมผมค้างนะครับ
อ่ะ
เรียบร้อยมีคนได้แล้ว เก็บมาเลยครับข้างในกัปตัน ไปที่ประตูกลางเลยครับ
อีกเลย
นึกว่าลากผีมา เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่
ตรงนี้พี่สับสนนิดนึงนะครับ ตรงสุดทางเบี่ยงซ้ายเลยครับ ประตูตรงกลางเลยครับผม GG ครับ เดี๋ยวนี้ผมไปรับ quest ก่อนนะ
เดี๋ยว
ทุกคนครับภารกิจเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตามหากุหลาบแล้วก็เก็บ item ตรงกลางนะครับของตกแต่งเดี๋ยวผมไปรับ quest ให้ก่อนนะครับ เพื่อที่ประตูจะได้เปิดครับผม
เอา รอ
รอได้เลยครับ standby รอเลย ปึ๊บรอสักครู่นะครับ
พี่ไปเก็บของก็ได้
ครับผมเมื่อคุณผู้ชมเก็บครบนะครับมันจะมีเสียงกริ๊งครับสามารถที่จะมากด E ตรงนี้วางของประดับตกแต่งได้เลยนะครับแล้วตัวละครนี้ก็จะวางกุญแจให้คุณผู้ชมได้เอาไปไขสู่ทางออกนะครับ มีอยู่หลายห้องเลยครับอาก้านี่ผมเจอแล้วครับ ใครอยู่ตรงประตูสามารถเข้าไปเก็บ
นี่
item ได้เลยนะครับตรงกลาง map นะครับ ระวังผีเคลื่อนที่ไวนะครับ อาก้าผมคิดว่าน่าจะครบแล้วครับ เหลือแต่ข้างนอกแล้วครับคิดว่า
ครบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
หนูเช็คอยู่แป๊บนึง
อู้ระวังระวัง
ไม่น่ารีไปออกไปออกไป
ผมไปซ้ายนะครับ
แป๊บนึงหนูเพิ่มเสียงก่อน
โอ้ยโดนซูมแป๊บนึง ปึ๊บ
โอ้โหโคตรดัง
ชิดขอบมันก็ช่วยได้ได้โอ้ โหดังเกิน เชส stream ดังนะครับรบกวนให้คุณผู้ชมเบาเสียงด้วยนะครับ
เสียง jump scare ดัง
หรือลดเสียงจากคอมพิวเตอร์ตัวเองก็ได้ครับเป็นเสียงหลักเลย ยังไม่ได้ยินเสียงกริ่งนะครับ น่าจะเหลืออีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเสียงเหมือนออดนะถ้าเก็บครบ โอเค
เดี๋ยวหนูไปดูเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวหนูไปดูกุหลาบให้ก็ได้
ครบแล้วครับนี่กุหลาบด้วยเก็บกุหลาบด้วยโอเค ผมคิดว่ากุหลาบน่าจะครบแล้วครับเดี๋ยวผมไป QC ให้
น้อง QC อยู่กุหลาบไม่ครบ
ไม่ครบหรอเดี๋ยวมันน่าหยุดงั้นฝากอาก้าดูที่
ใช่
เช็คห้องตรงจุดเกิดอีกทีนึงนะครับเผื่อ อาจจะเข้าไม่ครบทุกห้อง เดี๋ยวผมไล่เช็คข้างนอกก่อน
แบบ
ผมว่าอาจจะอยู่ในบ้านแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปช่วยหาก่อน
เอ้ยไปไหนเนาะ มีตรงไหน
นี่ครับผมเจอแล้วครับ
เก็บ อ้าว
อยู่ในห้องครับผม ลองวางเลยครับ ห้องตรงข้ามประตู 2อันครับผมได้หรือยังน่าจะครบแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูไปก็ได้
เข้าไปเช็คก่อน
อ่ะเดี๋ยวหนูไปเองก็
ได้เลยครับ ผมคิดว่า 99% น่าจะครบนะครับ
หนูได้กุญแจมาแล้ว
ครบครับผม โอเค
นี่ไง
หยิบกุญแจไปไขเลยครับผม
โอเค
ไป มาครับ part สุดท้าย
เออ
เหมือนด้าน2เลยนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ คุยกับตัวละครนี้ได้เลยอันนี้มีจุดโฟกัสแล้วก็ค่อนข้างกุหลาบที่จะหายากนิดนึงนะครับทุกคน พยายามเช็คกันทุกห้องเลยนะครับเข้าไปเช็คหลังแจกันด้วยนะครับเดี๋ยวผม standby กล่องของขวัญตรงนี้ก่อน ทุกคนกระจายกันได้เลยครับ
หากุหลาบแบบ
standby รอ cutscene เสร็จแล้วเก็บได้เลยนะ
หนูไปจุดไหน
รู้สึกว่ามีตะเกียงแวมไพร์เนาะเอามาใช้ดีกว่า ดีขึ้นเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเช็ดตีนขึ้นเมื่อกี้
พอดีเห็นจันถืออยู่ ตัวละครผีมาแล้วเหรอครับมันอยู่ใน
นี่ไงกุหลาบน้ำเงิน
cutscene อยู่นะ ภารกิจเริ่มแล้วครับเก็บของของขวัญได้เลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ระวังนี่จุดเนียนจุดเนียนหลังกระถางดูกันดีๆทุกคน
อุ้ย
หลังแจกันมันเนียนมาก
ทำไมเชตตีมขึ้น
มันค้างอย่างนั้นนะอาก้า
โอ้ โห โคตรไว
ผมว่ามันติดบั๊กตัวเนี้ย วิ่งลุยเลยก็ได้แต่ก็ระวังแล้วกัน
ออกไปไม่ได้
มี frame rate ตกนิดนึงครับตอนนี้
เทปตีมดังมาก
เซตตีมเข้าครับผม รบกวนเบาเสียงด้วยนะครับเบาเสียงจากคอมเลยก็ได้ครับ เสียงจากตัวเครื่องเป็นมือถือหรือก็คอมก็ได้นะครับ
ไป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  เสียวอะเนี่ย
มีเครื่องหมายตกใจนะครับเช็คกันให้เรียบร้อย
คำก่อน
เดี๋ยวผม QC แป๊บนึงนะ กุหลาบ1ดอก
ไอ้เนี่ยหนึ่งอีกหนึ่ง
แต่นี้กุหลาบสำคัญนะครับค่อนข้างที่จะหายากอยู่
โอ้เชยตีม
ตอนนี้ของครบแล้วนะครับ
กุหลาบกุหลาบกุหลาบครบยัง
เหลือกุหลาบตอนนี้อาก้าอยู่จุดเกิดแล้วครับ
หนูกำลังไปจุดเกิด
อาก้าไปจุดเกิดก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองหากุหลาบดูก่อน
ยังไม่มีขึ้นเลยตอนเนี้ย
ครับผมนี่ผมกำลังเช็คตรงทางออกครับไล่เช็คทีละห้องเลย
ไม่ก็แบบมันจะอยู่ตรงแถวซอกอะพี่
ซอกเลยซอกเนียนมาก
ซอกเนี่ยซอก
คือต้องเดินเข้าไปให้สุดน่ะ
จริง นี่ไงขึ้นแล้ว
โอเคครับผม เดี๋ยวพี่ไปรับก่อน
เรียบร้อย
สักห้องนึงอ่ะพี่ว่า
น้องได้กุญแจแล้ว
เดี๋ยวดูทางก่อนเห็นชื่อพี่ก็มาเลยแล้วกัน
ได้กุญแจ แป๊บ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 หนูกำลังเดิน
ขอลาดตระเวนก่อน แล้วก็เบี่ยงซ้าย มาเลยครับเชิญครับ
มาแล้ว
ปุ๊บแล้วก็เบี่ยงซ้าย จบครับผม
โอ้โอ้โอ้
ประตูนี้โอเค เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
คนที่มาเล่นครั้งแรกก็จะได้รับเหรียญนะครับอันนี้จบแบบ Miracle นะครับ คือจบแบบคนใจดีนะครับ ในแบบนี้จะมีจบ2แบบครับคือ Selfish ด้วยนะครับคือคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเก็บกุหลาบก็ได้แต่สามารถที่จะเล่นแล้วก็ปลดล็อกตะเกียงกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับสามารถเช็คไอเทมได้เลยครับผมกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คือตะเกียงทั้งหมดในกิจกรรมของ Miracle Event นะครับเริ่มจากด้านซ้ายนะครับเป็นตะเกียงที่ได้จาก ในโหมดของ Nightmare ครับจบแบบ Bad End ครับคือ Selfish ครับผมเป็นตะเกียงที่ให้แสงสว่างเป็นสีเหลือง จากทางซ้ายผมนะครับเป็นตะเกียงรูปสร้อยครับอันนี้ในคลิปผมเล่นจบแบบ Miracle นะครับเลยได้เป็นสีแดงมาแทนครับที่ผู้ชมทางขวาถืออยู่ส่วนของผมที่ถือนั้นเป็นของ Nightmare จบแบบ Miracle นะครับ อีเวนต์นี้น่าจะมีสักพักหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ ไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อๆไปของเกมนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ